สวัสดีค่ะ มีคำอยู่คำหนึ่งที่เขาบอกว่า รู้มากก็ทุกข์มาก รู้น้อยก็ทุกข์น้อยนะคะ อันนี้ก็มาเทียบกับสมถะกับวิปัสสนานะคะ ไอ้คำว่ารู้มากกับรู้น้อยเนี่ย ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะคะ มันอยู่ที่ถ้าภาษาธรรมะเขาเรียกว่ารู้แล้วละตัดให้ไวนะคะ แล้วมันมีอีกคำหนึ่งที่บอกว่าจิตติดความสงบก็คือเวลาเราเดินจงกรมนะคะ ฝึกสมาธิเนี่ย เราจะไม่ส่อส่ายนะคะ เพื่อสะสมกำลังสตินะคะ จิตอยู่กับพุทโธ จิตอยู่กับลมหายใจ อยู่กับพองหนอยุบหนอนี่คือสะสมกำลังสตินะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณฌานสี่นะคะ แต่เมื่อคุณสะสมกำลังเต็มแล้วเนี่ย จิตคุณจะขยายออกนะคะ สู่วิปัสสนาญาณนะคะ คือการเข้าไปตามรู้นะคะ ซึ่งการเกิดดับของจิตนะคะ เมื่อรู้มากๆบ่อยๆนะคะ จะเกิดวิปัสสนาญาณนะคะ ในหลายคนวิปัสสนาญาณจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นอสุภะหรือว่าเหมือนกับท่านจุลบันทกนะคะ ที่ได้ผ้าผืนสีขาวจากพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าเสกให้นะคะ แล้วก็บริกรรมว่าละโชหะนังละชังหะละละโชหะนังนะคะ ก็คือผ้าผ้าถูขี้ฝุ่น ผ้าถูขี้ฝุ่นอย่างเงี้ย ถูท่านเอามือลูบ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 ไปเนี่ยนะคะ พอกำลังสติมันเต็มนะคะ ท่านก็เกิดวิปัสสนาญาณ แล้วก็เกิดอสุภะนะคะ มองเข้าไปที่ร่างกายพิจารณาว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของสกปรกนะคะ ทำให้ท่านได้ละจากขันธ์ห้าได้เข้าสู่วิปัสสนาญาณขั้นสูงก็คือวิมุตตินะคะ ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ขันธ์ห้า แยกออก แยกรูปแยกนามแบบนี้นะคะ กายไม่ใช่เรา จิตไม่ใช่เรา เราเป็นเพียงผู้ดู เข้าสู่กระบวนการสูงสุดก็คือ เนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตานะคะ นั่นไม่ได้เป็นเรา นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรานะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้คนที่จะเอายังไงดีอะ มาโยงกับ มาโยงกับคนที่สายพระโพธิสัตว์นะคะ อันนี้ อันนี้คือ คือระดับสาวกนะคะ ที่จะสามารถรู้ได้นะคะ แล้วตีญาณของเราเนี่ย ของที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะ เขาจะมีขั้นตอนก็คือสาวกญาณ ปัจเจกญาณ โพธิกญาณ ทีนี้ระดับธรรมะแต่ละคนที่จะรับได้นะคะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือธรรมะระดับสาวกญาณนะคะ ที่เป็นไปเพื่อนิพพานนะคะ ก็คือตั้งแต่โสดาบันถึงพระอรหันต์นะคะ ท่านจะต้องเดินมรรคตัวนี้นะคะ ในระดับสาวกญาณ ส่วนปัจเจกญาณโพธิกญาณนะคะ ให้ดูที่อาจารย์โอเล่อย่างนี้นะคะ หรือว่าคนที่ บำเพ็ญในสายมหายานนะคะ จะมีความรู้เปิดกว้างเพื่อมหาชนนะคะ อย่างกับคนที่มีอาการแปลกๆอย่างเงี้ย สาวกยานเขาบอกว่าให้รู้แล้วละดับไปเลย ดับไปเลย แต่ว่า มันก็ไม่ได้แก้ปัญหาให้ในแต่ละคน อย่างหมอปลาเนี่ยผีเข้า อ๋อรู้แล้วละ รู้แล้วละ มันแก้ปัญหายังไงใช่ไหม หรือว่าคนที่เป็นหมอยานะคะ เขาก็จะสามารถตรวจโรคได้ แล้วก็บอก โอ้ย โอปาติกะนะคะ คุณไปทำแท้งมาอย่างเงี้ย ลูกมันมุดเข้ามดลูก มดลูกเงี้ยก็เป็นมะเร็ง ถ้า ไปตัดมา สามสี่ รอบแล้วก็ยังไม่หายนะคะ ตัดจนด้วนแล้วมะเร็งมันก็ยังมีอยู่นะคะ ฉะนั้นคุณต้องบวช เก้า วัน สิบ วันแล้วอุทิศบุญเนี่ย ให้กับลูกที่ทำแท้งไป อันนี้ก็คือระดับ ปัจเจกญาณนะคะ ก็คือพวกที่ได้ฌานสมาบัติแล้วก็โปรดบูสัตว์นะคะ แต่ถ้าเป็นสาวกญาณเนาะ รู้แล้วละ รู้แล้วละ เอา ก็ละอยู่เนี่ย มะเร็งก็ไม่หาย ผีก็เข้า อะไรก็เป็น คุณไสยก็โดน ปัจเจกญาณรู้แล้วละอย่างเดียว รู้แล้วละอย่างเดียว อันนี้พอจะเข้าใจไหมคะว่าตีญาณเขาแบ่งกันแบบนี้ในการ ปฏิบัติธรรมในการเข้าถึงนะคะ ส่วนผู้ที่ ในสาย เฮ่งเจียต่างๆนะคะ เฮ่งเจียนาจากวนอู เจ้าแม่กวนอิมอย่างเงี้ย ก็เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ ในระดับปัจเจกญาณ ท่านก็จะมาเพื่อ โปรดสัตว์สร้างบารมี อย่างแต่ละบุคคลนะคะ เทพแต่ละองค์มีปณิธานไม่เหมือนกัน ฉะนั้นท่านก็จะมาทำงานในเรื่องนั้นๆของท่านนะคะ เสร็จแล้วสาวกท่านนะคะ ก็จะเมื่อตายไปแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตรนะคะ ไปอยู่กับอาจารย์ของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิม หรือกวนอูต่างๆ ท่านก็จะไปเกิดในดินแดนสุขาวดีนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิถีของพระโพธิสัตว์นะคะ ถึงแม้คุณจะไม่ได้ว่าเอามาบวชวิปัสสนาญาณเข้าถึงกรรมฐานนะ แต่ คนที่เข้าถึงระดับ พระโพธิสัตว์ระดับกลางเนี่ย เขาจะทำสมาธิได้โดยปกติอยู่แล้วนะคะ โดยที่แบบว่า แค่ จะมีครูบาอาจารย์นำร่องให้แล้วแบบเข้าได้เร็ว ฝึกปฏิบัติอะไรก็เข้าได้เร็ว สมาบัติแปด หูทิพตาทิพอะไรเนี่ยมันปูดปาดกว่าชาวบ้าน แต่ว่าปัญหามันจะเยอะก็คือในเรื่องของ เห็นผีบ้าง ผีเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยในช่วงแรก หรือว่าสัมผัสจิตวิญญาณอะไรพวกนี้นะคะ มันก็อยู่ที่ขั้นตอนของแต่ละบุคคล วิบากกรรมของแต่ละบุคคลที่ต้องฟันฝ่ากันนะคะ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังว่า ระดับสาวกญาณ ปัจเจกญาณ และโพธิญาณเขามีวิถีหรือว่าความแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังไม่ใช่ว่าคุณอยู่ในระดับปัจเจกญาณ แต่ว่าจะเดินมรรคในแบบสาวกญาณเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่อันตรายสุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะว่า รุ่นพี่หลายคนนะคะที่แบบว่า หลีกหนีหรือว่าไม่ต้องการเป็นในสิ่งที่วิถีของตัวเองเป็นมอบครูบาอาจารย์มอบมาให้อย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วเป็นไงบ้านแตกสลายขาดไฟไฟไหม้บ้านแต่อะไรต่ออะไรนะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ว่าตัวเองผิดคำสัตย์ต่อครูบาอาจารย์ผิดครูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอดีตชาติเคยทำมาชาตินี้ก็ต้องทำอีก วิบากที่ต้องเจอเงี้ยห้าร้อยชาติ มันก็ต้องโดนสักห้าร้อยชาตินะคะ มันถึงจะหมดวิบากกรรมอย่างนี้นะคะ หรือว่าวิถีใครวิถีมันนะคะ แล้วแต่ต้องเป็นหมอยาก็ต้องเป็นหมอยาอย่างเงี้ยห้าร้อยชาติอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหมอดูก็ต้องหมอดูห้าร้อยชาติอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่อจินไตยแต่ว่าพอจะรับฟังได้ก็เหมือนกับคนที่เคยฆ่าตัวตายมาห้าร้อยชาติ วิบากกรรมนั้นก็จะทำให้ต้องมาฆ่าตัวตายห้าร้อยชาตินั่นเอง ถึงแม้จะชาติสุดท้ายนั้นเป็นพระอรหันต์ จิตสุดท้ายยังคิด ต้องฆ่าตัวตายเพื่อไปเป็นพระอรหันต์ก็มีใช่ไหมคะ ในบันทึกพระไตรปิฎกไว้ จนพระพุทธเจ้าต้องบัญญัติไว้ห้ามภิกษุฆ่าตัวเองตายใช่ไหมใช่ไหมอันแน่ เคยอ่านอยู่ จบคลิปค่ะ ขอให้ธรรมารักษา ผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ อืม